เยี่ยมไร่ชมสวน
ที่นี่สวนเกษตรแม่โจ้ท่าข่อย วันนี้ยามเย็น วันนี้เราขอนำเสนอเรื่องของ หมาก พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่มาแรง นี่คือก้าหมากของสวนเกษตรแม่โจ้ท่าข่อย ซึ่งเพาะพันธุ์มาจากหมากพันธุ์โกอินเตอร์ นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นหางปลาทูอยู่ มันคล้ายๆหางปลาทู โตขึ้นมาอีก ก็จะมีเริ่มมียอดหมากช่อหมากครับ วันนี้ผมจะนำเสนอว่า หมากเมื่อไปปลูก นำต้นกล้าไปปลูกแล้ว มีผลผลิตแล้ว หมากเหล่านี้ไปไหนครับ ตามมาครับ ครับสวัสดีครับ ผมเจริญทองหลอมครับ เรายังอยู่กันที่เรื่องของหมากนะครับหมากโกอินเตอร์วันก่อนผม พาท่านผู้ชมไป เยี่ยมไร่ชมสวนไปที่ล้งรับซื้อหมากนะครับ ผมก็ได้ผลิตภัณฑ์หมาก นะเป็นตัวอย่างมาว่า วันนั้นนะที่เขาซื้อกันที่ล้งนะครับ ที่ในจังหวัดพิจิตรเนี่ยนะ ราคาก็สูงทีเดียวนะครับ รับซื้อเป็น ตู้คอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์นี้หนักประมาณ 25,000 กิโลนะครับ ก็คือประมาณ ถ้า เขารับซื้อหมากเป็น จำนวนประมาณ 6 ลำรถคอกอะนะฮะลำรถคอกก็คือ ลำรถ4ล้อนะที่มี ลูกกรง รอบข้างนะครับ ลำรถหนึ่งจะหนักประมาณ4ตันไม่เกิน4ตัน2นะฮะประมาณ6ลำถึงจะได้1ตู้คอนเทนเนอร์นะครับก็ นี่นะครับกำลังรับซื้อกันอย่างขมักเขม้นนะทีนี้เราถามว่าหมากอย่างเงี้ยเขาไปที่ไหนอย่างที่ล้ง ที่รับซื้อเนี่ยฮะเขาก็ไปส่งต่างประเทศเลยนะผมถึงเรียกว่านี่คือเป็นหมากโกอินเตอร์นะมาปลูกในประเทศไทยปลูกชายแดนประเทศไทย ปลูก3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ แล้วก็รับซื้อนะฮะโดย ผู้รับซื้อที่ทำการส่งออก แล้วเอาไปส่งขายนะ อันนี้เขาก็ส่งไปนะทาง เวียดนามแล้วสุดท้ายก็ไปถึงจีน เมื่อไปถึงจีนแล้ว หมากนี่เขาเอาไปทำอะไร ทีนี้เราก็มาดูนะครับ หมากนี่เขาก็เอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ขบเคี้ยว นะมาถึงขบเคี้ยว จะเห็นเยอะแยะเลยครับนะฮะ ที่ผมสั่งซื้อกลับเข้ามาเนี่ยฮะนะฮะ น้อยคนนักที่จะได้เห็น เรื่องราวเหล่านี้นะครับเนี่ยเป็นแต่ละผลิตภัณฑ์แต่ละผลิตภัณฑ์ นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะชี้แจงว่ารสชาติแต่ละแห่งแต่ละอย่างนั้น เป็นอย่างไรบ้าง นะเมื่อกี้ผมได้ลองให้คุณตา บุญยังนะฮะผู้ม่วง ที่อยู่ด้วยกันกับผมเนี่ยครับนะฮะ เขาลองชิมเขาเคยมาประท้วงผมว่า ตอนจะปลูกหมากทำไม ไม่ถามปรึกษาตาตาอายุเกือบจะ90แล้ว ในหมู่บ้านเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเหลือแต่ตาคนเดียวที่กินหมากกลัวว่าลูกหลานจะไม่ได้ขายต้นหมาก ผมบอกคุณตาไม่ใช่หรอกครับ ว่าสมัยนี้เขาไม่ได้เอาหมากของคุณตาเนี่ย ไปทำแค่ให้คุณตาคุณยายกินแต่อันนี้เขาเรียกว่าเขาได้คัดสรรพันธุ์เป็นพันธุ์ที่ ต่างประเทศต้องการแล้วนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ผมก็เลยเอาผลิตภัณฑ์แบบนี้ไปให้ท่านคุณตาลองชิมดูคุณตาบอกว่าเคี้ยวหมากมาเนี่ยนะฮะ ฟันคุณตาเนี่ย นะ แข็งแรงนะฮะฟัน ไม่ได้ถอนเลยพอเลิกกินหมากได้ไม่กี่เดือนฟันถอนไป 4-5 ซี่ต้องกลับมากินอีกหลังจากกินไม่มีถอนอีกเลยแล้วก็ปากคุณตามั่นใจเรื่องความสะอาดเนี่ยพอคุณตามากิน หมากแบบนี้คุณตางงเลยครับว่ามันมีรสชาติที่อร่อยหอมซ่า และน่ากินมากคุณตาว่าอย่างนี้นะอันนี้ผมก็ลองให้ คุณตาชิมนะฮะแล้วผมจะลองชิมดูครับ ว่า มีอะไร ยังไงบ้างนะฮะ เนี่ยอันนี้มันแต่ละหนึ่งซองเนี่ยมันจะมีซองเล็กๆอย่างเงี้ยประมาณ10 กว่าซอง นะครับ อันนี้ผมสั่งนำเข้ามานะครับนะฮะ ถ้าใครสนใจยังไง ทักมานะครับ จะได้ชิม หมากเหล่านี้นะครับหรือว่าจะรับไปจำหน่ายผมจะได้ลองติดต่อ ผู้นำเข้ามาอีกทีหนึ่งว่า พอมีทางได้ไหม นะครับ นี้เราก็จะมาดูว่า แต่ละอย่างนะฮะ มันเป็นอย่างไรนะ รสชาติเป็นยังไง เริ่มจากตัวนี้นะครับ ผมจะลองฉีกทานดู ข้างในซองของตัวนี้ก็คือตัวนี้แหละครับ นะเราเข้าใจว่าน่าจะเป็นสี อย่างนี้ใช่ไหมแต่ไม่ใช่ มันคือสีอย่างนี้ครับ นะ พอ ลองมาดูเปิดดูข้างในนะครับเปิดดูข้างใน มันจะเป็นอย่างไรนะครับลองมาดูนะครับ ผลิตภัณฑ์เขาทำดูแบบ ดูดีมากเลยครับนะฮะ เราก็จะเห็นเนี่ยครับ นี่คือลูกหมาก หมากผ่าครึ่งหรือผ่าซีก ก็คืออันเดียวกับตัวนี้แหละครับ ตัวที่ผม นี่นะครับ แต่เมื่อเขาเอาไปผ่าครึ่งหรือผ่าซีก แล้วเขาจะปรุงแต่งรส ให้ได้รสชาติที่อร่อยอร่อย อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง ของเทคนิคของแต่ละ บริษัทแต่ละยี่ห้อนะฮะ จะสังเกตว่า ข้างในเนี่ยเขาจะเม็ดหมาก เนื้อหมากออกเสีย แล้วก็ใส่ปรุงรสเข้าไปนะ จะพบว่ามีเหมือนตัว สมุนไพรอะไรสักอย่างนะอยู่ในนี้นะครับผมจะลองชิมดูนะครับ อันนี้เราจะฉีกเปลือกหมากออกอย่างนี้นะครับ เราก็เคี้ยวเลยครับ เคี้ยวเคี้ยวไปด้วย เคี้ยวแล้วกลืนน้ำหวานของมันไปด้วย นี่นะครับซองนี้ครับ มันจะได้รสชาติที่ หอมอร่อย เหมือนคุณตาตกใจเมื่อกี้นะครับ รสชาติดีมาก แล้วยิ่งกลืนน้ำหวานของมัน น้ำหวานที่ออกจากซอกลิ้นซอก กระพุ้งแก้มของเราเนี่ยยิ่ง เหมือนว่าถูกขับออกมา การที่น้ำหวานที่เรารู้สึกหวาน ออกจากซอกลิ้นซอกฟันออกมาเนี่ย นั่นคือเหมือนกับน้ำที่ล้าง เอาแบคทีเรียเอาเศษอาหาร เอาสิ่งที่ เป็นอันตรายต่อรากฟันของเราเนี่ยออกมาด้วย แล้วหมากเนี่ยมันมีฤทธิ์ พูดง่ายๆว่ามีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อโรคด้วยนะฮะไม่เป็นอันตรายต่อคนนะครับแต่มันเป็น อันตรายทำให้เชื้อโรคเมานะฮะเหมือนที่คุณตาเขาบอกเมื่อกี้ ว่าถ้ากินมากๆเราก็เมาเหมือนกันเราต้องกินน้ำตาม ถ้ากินมากกินเป็น ครึ่งลูกครึ่งกินลูกอะไร ก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น มันเป็นสมุนไพรที่ ยิ่งเคี้ยวยิ่งมัน เรารู้จักแต่ว่าหมากฝรั่งแต่อันนี้คือ เหมือนหมากจีนละ เพราะอันนี้ นำส่งไปที่ประเทศจีน นี่แหละครับหมากมันถึงราคาแพง ลูกหมากมันถึงมาแย่งซื้อกันที่ในประเทศไทย ใครมีสวนหมาก พ่อค้าวิ่งไปหา ไปขอรับซื้อ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามาถึงเขาก็ไป ทำเนี่ยทำอบ และโดยเฉพาะในเวลานี้มีโรงงานอบในประเทศไทยด้วย อบหมากผลิตภัณฑ์หมากเนี้ยครับ ซื้อแบบนี้ใส่ตู้คอนเทนเนอร์ ลงมาแล้วก็มาอบแล้วไปส่งไปแปรรูปจีน แบบนี้ครับ หรือไปอบที่เวียดนาม แล้วไปแปรรูปที่จีน หรือหลายที่หลายๆแห่ง ซึ่งเรายังไม่ สามารถสืบทราบได้แต่ว่า เมื่อไปถึงปลายทางมันก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้ว น่าสนใจทีเดียวครับ วันนี้ที่จันทบุรี ราคาหมาก ดิบแย่งซื้อกัน หมากโกอินเตอร์เนี่ยครับ กิโลจะ90 บาทอยู่แล้ว90 กว่าบาทเลยครับ เขาสู้กันดุเดือดรุนแรง เพราะฉะนั้นปลูกกันเถอะครับ ปลูกแล้ว ถ้ามันผลมากๆมันจะได้สมดุลกับคนซื้อกิน คนซื้อกิน ถ้าเป็นคนจีน ประชาชนคนจีนเนี่ยเขามีเป็นพันล้านคนพันกว่าล้านคน ถ้ามีคนกินอย่างนี้ ท่านไม่ต้องกลัวแล้วครับ ว่า ราคาหมากจะตกต่ำ นะครับพอที่จะเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวท่านได้ ยังดีกว่าที่เรา ทำไร่ทำนา แล้วราคาข้าวไม่เป็นที่ พึงพอใจของเรา ราคาผลไม้3 วัน 5 วันถ้าไม่รีบส่งไม่รีบกิน ผลไม้เน่าเสีย ขายไม่ได้ราคา แต่หมาก มีหนทางที่จะ ทำให้ท่าน มี ความเจริญทางเศรษฐกิจ เดี๋ยวผมจะลองชิม รสชาติอื่นๆดูนะฮะ ต่อไปจะลองกินอันนี้ดูซองแบบนี้ครับ เรารู้รสชาติละ เล่าความรู้สึกให้แก่ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้นะ นี่เอามาอีกละ เห็นไหมว่า มันคือหมากอันนี้หมากทั้งเม็ดเลยครับ หมากทั้งเม็ดเลยไม่มีกัน ไม่ได้ผ่าเหมือนวันอื่น หมากลูกอย่างนี้เลยครับ เห็นไหมแต่มันอบจนแห้งขนาดนี้ ลองมาดูครับ เขาตัด ทางตูดแล้วก็ผ่า นะลองดูนะ ผมลองชิมดูอันนี้จะฉีกง่าย อันนี้ก็ ฉีกกันอย่างเงี้ยครับ เนี่ย เคี้ยวอยู่ หอมอร่อย มีโทษนะมีน้ำแฉะๆติดมือด้วย รสชาติเขา อันนี้แฉะๆที่มันห่อไว้เนี่ย โทษนะ ลองชิมดูนะ เขาจะใส่ เหมือนแยมสตรอเบอรี่อ่ะแต่นี่มันไม่ใช่แยม นี่มันกลิ่นเปรี้ยวของ เหมือนบ๊วยเหมือนอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ก็หอมอร่อย นะครับ แปลกจริงๆเลย ไม่เคยทาน ถ้าคุณตาบุญยังมาชิมเนี่ยคุณตาบุญยังต้องหลงไหลแน่ แกจะภูมิใจที่แกไม่ได้เลิกกินหมาก แกจะส่ง รุ่นต่อรุ่นเลยครับนะฮะซองนี้ เป็นผลิตภัณฑ์สีทอง แบบนี้นะครับแต่ผมมาสังเกตดูที่ผมมีอยู่ในมือเนี่ย ที่ผมมีอยู่มือเนี่ยครับ นะ มันเป็นคนละชนิดกับที่เรา ฉีกออกมาจากซองนี้นะครับ คืออันนี้ครับนะ คนละชนิดกันครับ ตัวหนังสือไม่เหมือนกัน นะฮะคนละอย่างกันครับ แล้วก็ในนี้จะมีรูปเหมือนกับคนจีน แก่ๆหน่อยเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่ง ผลิตภัณฑ์นะครับอีกหนึ่งรสชาติจะลองมาชิมดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง วันนี้จะชิมจน ชนิดที่ว่า ให้รู้ว่ามีหลากหลาย อันนี้ออกมานะครับ ก็เป็นลูกหมากคล้ายๆกัน นี่ครับ ลองชิมดูนะเมื่อกี้ หอม กลิ่น หอมแล้วก็รสชาติ ดีมากนะครับอันนี้ผมจะลองมาชิมอีกอันหนึ่ง อันนี้คือตัวนี้นะครับ เป็นหมากแบบนี้นะครับ จะลองชิมดู แต่ละรสชาติแต่ละรสชาตินี้ สุดยอดจริงมันจะหอมเหมือนกับ เหมือนกินมิ้นท์เหมือนเรา ทาน พวก ยาอมเมนทอน เหมือนยาอมโบตัน เหมือนหมากฝรั่งบางรสชาติ ไม่บอกไม่ถูกครับมันอร่อย และ ที่สำคัญมันมีที่ขบเคี้ยวด้วย ถ้าเป็นหมากฝรั่งเนี่ยเราเคี้ยวไปเราก็ไม่รู้เรากินยางอะไรหรือเปล่า ยางไม้อะไรชนิดหนึ่งเปล่า ยางจริงหรือยางเทียมเราก็ไม่รู้ อันนี้เราคาดเดานะครับเราไม่มีความรู้เรื่องนั้น แต่อันเนี้ยเปลือกหมากแน่นอนลูกหมากแน่นอน หมากที่เป็น ผลจากต้นไม้ชนิดหนึ่งเนี่ย รูปร่างคล้ายๆมะพร้าวนะ เนี่ยเขาเรียกหมาก กินกันตั้งแต่สมัยโบราณปู่ย่าตายายครับ ปู่ย่าตายายเราถึงอายุ นอกจากเป็นคนอายุยืนแล้วฟันเขายังแข็งแรง ระบบรากฟัน ฟันเขาไม่มีปัญหาขนาดว่าเขาไม่มี การ แปรงฟันทุกเช้าทุกเย็น แต่เขากินหมากครับ คุณพ่อหรือแม่เราตอนนี้เลิกไป ตอนสมัย หลายปีแล้วหลายสิบปีแล้วจนต้นหมากมองว่าแทบจะไม่เห็นในบ้านในเมืองเราแต่เวลานี้ กลับมาปลูกใหม่เพราะว่าราคา ตลาดนำการผลิต อันดับ3จะลองมาชิม ไอ้สีอย่างนี้ครับ ผมลองชิมดูนะ มันจะแบ่งปันความรู้สึกให้ ถ้าใครอยากรู้ว่า รสชาติยังไงก็สั่งมาทักมากันแล้วกันนะครับ เผื่อผมมีช่องทาง ที่จะจัดหาได้ก็สามารถจะ แบ่งปันได้นะครับ อันนี้เคลือบข้างในเต็มที่เลย นะครับ เคลือบน่ากินน่าอร่อย มันจะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ อันนี้รสชาติของ เดี๋ยวเราจะลองมาลองสีอย่างนี้ครับนะฮะ หมากผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นสีอย่างนี้ ออกมาแล้วครับ เห็นไหมว่า มันคือเม็ดหมากลูกหมากจริงๆเลย เนี่ยเล็กลูกหมากอย่างนี้เลย เห็นไหมครับเอาละ ก็ฉีกดูเพราะเนื่องจากมันเป็นหมากเปลือกนิ่มนะฮะ หมากเปลือกนิ่มก็สามารถฉีกได้เลย ฉีก แล้ว นี่ก็อร่อย เขาช่างสรรหามาทำเนาะ เขาช่างแบบว่า เติมปรุงแต่งรสชาติสีสันให้มันอร่อย อร่อยจริงๆเลย เนี่ยผมว่าผมจะพก ไปกินข้าวกับพวก ไปกินเหล้ากินเบียร์อะไรก็ตามแต่ พกใส่กระเป๋าไว้เลย ตอนนี้ครับ พอถึงเวลาจะกลับบ้าน ควักออกมาเคี้ยว หรือไม่ถ้าขับรถง่วงๆ ไปจังหวัดต่างจังหวัดเนี่ยขับรถไกลๆเนี่ย ควักออกมาเคี้ยวไปเนี่ยผมว่า มันจะหอมซ่าหอมชื่นใจ ถ้าเราปิดแมสนะโรคโควิดยังไม่หายดีเราปิดแมส กลิ่นของมันจะตลบอบอวนอยู่ใน แมสนี่แหละ มันจะทำให้ปากเราหอม ปากและจมูกจะหอมถึงกันเลย อันนี้รสชาติดีจริงๆ ที่ผมทานเมื่อกี้คือตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทาน อันนี้ดู จะมาทานนี้ดู สีแดงเนี่ยครับ เท่าที่มีอยู่วันนี้ครบทุกรสชาติแล้ว แต่ผมยังสั่งซื้อมาอีกนะ ยังมีรสกาแฟ ยังมีรสโกโก้ มีรสของช็อกโกแลต ครับตอนนี้เรามาถึงรสที่ผมมีอยู่วันนี้เป็นรสสุดท้ายนะครับเป็นรสสีแดงเนี่ยนะครับ ฉีกแล้ว ออกมานะฮะ แล้วก็ฉีก ชิ้น เป็นลูกหมากเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะฉีก นิดเดียวก็ได้ครับไม่ต้องมากแค่นี้ นะ1 ใน 4ของลูกเนี่ย เคี้ยวคือ แต่ละรสชาติแต่ละรสชาติมันจะต่างกันนิดนิดนิด นะ แม้แต่เครื่องปรุงที่เขาจะใส่ อันนี้ก็อร่อย อร่อยทีเดียวเลยอ่ะ กลิ่นปากนี้ไม่ต้อง กลัวแล้วครับ เขาบอกว่า พวกเชื้อ แบคทีเรียเชื้อไวรัสเชื้ออะไรต่างๆที่เป็นปรสิตของร่างกายเนี่ย แม้แต่พยาธิ ถ้าโดนหมากเข้าไปเขาจะเมา ทุรนทุรายหนี ตายเหมือนกัน หมากนี่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาปลูก เกษตรกรถึงไม่ค่อยห่วง เพราะไม่มีโรคไม่มีแมลงมารบกวน ฉีดยาฆ่าแมลงก็ฉีดน้อย แทบจะไม่ฉีดเลย เพราะมันไม่มีอะไรที่จะไปป้องกันอะไรเพราะว่าตัวหมากเนี่ย มันมีฤทธิ์ของการเมา เขาเรียกว่าหมากเมา อะไรกินเข้าไปก็แล้วแต่มันจะเมาเมามึนมึน เหมือนเมื่อกี้ทุนตา คุณยังบอกว่า ถ้ากินมากมันจะดีด พูดภาษาเหมือนว่าดีดเลย เหมือนคนสมัยก่อนกินยาบ้า ที่บอกว่ามันดีด ดีดยาบ้าดีด 2 เม็ด อันนี้ก็เหมือนกัน มันมึนมึนงงง เชื้อโรคเชื้อพยาธิ มันคงจะงงเหมือนกันคงจะหนีตายกันเหมือนกันเนี่ยหมากครับ แต่ว่า มันไม่เป็นอันตรายต่อคนแต่มันเป็นอันตรายต่อ พวกเชื้อโรคต่างๆพวกพยาธิต่างๆพยาธิต่างๆมันก็น่า เชื่อถือว่า มันนะจะมีสรรพคุณ ทางยา ทางสมุนไพรที่ทำให้ ร่างกายของเราเนี่ย นะดีขึ้น นะมี สิ่งมีเกราะป้องกันนะครับ ถ้าผลิตภัณฑ์ หมากเหล่านี้ได้รับความนิยมนะครับปัจจุบันเนี่ย ทั้งเวียดนาม ทั้งจีนนะจีนก็ นำไปทำผลิตภัณฑ์ขายให้ แก่พลเมืองของตัวเองแล้วยังขายให้ ชาวจีนและชาวต่างประเทศทั่วโลก นับวันก็จะเพิ่มมูลค่ามากมายขึ้นไป คนก็จะสั่งซื้อกันมากมาย หมากแบบนี้ ประมาณ 5-6 เดือน นะนำส่งจีน แต่หลังจากนั้นอีก1 เดือน เขาจะเป็นหมากหวานเหมือนถ้าเป็นมะพร้าวก็คือว่า เหมือนมีเนื้อมะพร้าวเพิ่มขึ้นมา มีทั้งน้ำมีทั้งเนื้ออ่อนของมะพร้าวเนี่ย ถ้าเป็นหมากมันก็จะหวานเขาเรียกหมากหวาน อันนี้ก็จะสามารถขายส่งให้แก่ไต้หวันเขาเรียกว่าหมากไต้หวัน หมากตัวเดียวเนี่ยครับ ตอนที่อายุ5 เดือน6 เดือนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหมากจีนหมากเวียดนาม คือหมากตัวนี้แหละครับเอาไปทำผลิตภัณฑ์ที่คนเวียดนามซื้อคนจีนซื้อไปทำผลิตภัณฑ์อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้แต่พออายุเพิ่มขึ้นอีก1 เดือนก็ เข้าเดือนที่6ที่7มันมีเนื้ออ่อนๆกลายเป็นหมากหวาน คนไต้หวันซื้อไป แต่หมากตัวนี้เหมือนกันถ้าปล่อยจนแก่ไป จนกระทั่งว่า เป็นลูกผลแก่ เขาก็จะเป็นหมากที่แก่หมากสุกเหลืองๆแล้วก็เราก็สอยเรื่องมาแล้วเอาฉีกเปลือกออกทิ้ง ฉีกเปลือกออก ข้างในก็จะเป็นเม็ดหมาก เม็ดหมากเนี่ยแหละครับคนอินเดีย คนพม่าเขาจะมาหาซื้อโดยเฉพาะอินเดียนะ เขาจะไปทำอุตสาหกรรมทำสี ย้อมสาลีย้อมอะไรต่ออะไรเขา มาจากหมากครับ ยุโรปบางประเทศนำไป ทำเป็น อุตสาหกรรมฟองเบียร์ทำให้หมักทำให้เบียร์เกิดมีฟองขึ้นมานะครับ ถ้าไม่มีหมากเบียร์ไม่เป็นฟองเขาบอกงั้น บางแห่งเขาเอาไปทำ ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อ โรค ในโรงพยาบาล ใหญ่ๆ อร่อยจริงๆครับผลิตภัณฑ์จากหมากอันนี้ก็ เป็นรสอีกรสชาติหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกรสชาติหนึ่ง คือไม่รู้ละว่าเป็นรสชาติอะไรเดี๋ยวคงจะรู้แน่นอน นะครับ อันนี้คล้ายๆช็อกโกแลต บังเอิญว่าเป็นภาษาจีนอ่านไม่ออก อันนี้รสดั้งเดิมที่เคยทาน แต่อันนี้ด้วยนะหลากหลาย สีสัน และรูปทรง น่าอร่อยทั้งนั้นครับเดี๋ยวจะลองชิมและจะรายงานผลครับ อุตสาหกรรมฟองเบียร์ทำให้หมักทำให้เบียร์เกิดมีฟองขึ้นมานะครับ ถ้าไม่มีหมากเบียร์ไม่เป็นฟองเขาบอกงั้น บางแห่งเขาเอาไปทำ ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อ โรค ในโรงพยาบาล ใหญ่ๆ โรงพยาบาลที่แพงๆระดับไฮโซ ใช้ผลิตภัณฑ์ของหมาก เพราะมันไม่ใช่เป็นสารเคมีไม่ทำอันตรายต่อ สิ่งตกค้างที่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์ ใช้หมากเป็นตัวที่ทำ น้ำยาผลิตภัณฑ์เหล่านั้น หมากมีประโยชน์มากมายครับเรายังศึกษาไม่ทั่ว ลองมาศึกษานะครับแล้วก็ คนที่สนใจจะปลูกผมมีกล้าพันธุ์ นี้ บริษัท เป็นคนรับซื้อมา เพื่อจะส่งออก เป็นหมากโกอินเตอร์ แล้วเขาก็เป็นคนคัด เพื่อให้ได้สายพันธุ์ที่เขาจะส่งเสริมให้เกษตรกรปลูก เมื่อปลูกแล้วเขาจะรับซื้อ เพราะเขามั่นใจว่า เป็นเม็ดหมากที่ไปจากการคัดของเขาเอง เพราะฉะนั้นเขาจะมั่นใจ หมากจะเหมือนหมาก ถ้าหมาก ผิดประเภทไป เช่นว่าเปลือกมันรูปทรงมันเหมือนแต่เปลือกมันแข็ง เขาก็ไม่ซื้อ นะฮะเขาก็ กลายเป็นหมากที่ต้องปล่อยให้มันแก่แล้วก็ขายเป็นหมากแก่ไป แต่ว่าถ้าหมากที่ ผมทำการเพาะพันธุ์เหล่านี้อยู่เนี้ย มันเป็นหมาก ที่ บริษัทเขาคัดพันธุ์มาเอง อันนี้ ก็เชื่อได้ว่า เขานะต้องการอยู่แล้วนะดีกว่าเขาจะต้อง ไปซื้อแถว3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่า แถบ ชายแดน แล้วก็จ้างรถบรรทุกลงมานะครับ กว่าจะได้ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยก็ต้องประมาณ6ลำ รถคอก รถปิกอัพ มีต่างคอก6ลำ ซึ่ง ก็ต้องใช้ความพยายามพอสมควร ถ้าเป็น รถ10 ล้อที่บรรทุกมาจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ลงที่พิจิตรเนี่ยเขาบอกว่ากว่าจะถึงพิจิตรเนี่ย ค่าขนส่งหมดเป็นหลายหมื่นแต่ถ้าพี่น้องพื้นราบในประเทศไทย สามารถปลูกกันได้ติดต่อมาครับ ยินดีที่จะ ไป สนับสนุนในการ ซื้อเพื่อจำหน่ายต่อไปครับ สนใจติดต่อมานะครับ สวนเกษตรแม่โจ้ท่าข่อย อาจารย์เจริญนะครับ 063-217-0298 ยินดีต้อนรับครับ